เริ่มข่าวแรกวันนี้กันที่สำนักงานลูกเสือจังหวัดภูเก็ตครับจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดภูเก็ต ณ โรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยา สำนักงานลูกเสือจังหวัดภูเก็ตจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดภูเก็ต ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถทักษะทางวิชาการลูกเสือให้กับลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อีกทั้งเสริมสร้างความรักความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยมีนายอนุภาพยอดรอดขวัญยอดระบำรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงาน และมีผู้ร่วมงานชุมนุมจำนวน สี่ร้อย คนประกอบด้วย ลูกเสือเนตรนารี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจากสถานศึกษา สามสิบหก แห่ง บุคลากรทางการลูกเสือและผู้สังเกตการณ์ครับ
นางวิภาสายรัตน์หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดภูเก็ต กล่าวค่ะว่าสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและพระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือน้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทานมาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งและบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหลักสูตรจิตอาสาและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแก่คณะลูกเสือแห่งชาติและเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการจิตอาสาพระราชทานให้สาธารณชนได้รู้จักทั่วประเทศ